ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของ Wizarding World กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ครับเรามีเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ น่าสนใจทุกเรื่องเลยฮะ <laughs> แต่อารมณ์เหมือนกับว่าในคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นแนวแบบพอดแคสต์มากกว่าครับ ซึ่งอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยไปดูกันนะครับว่าใครในเรื่องนี้นั้นรู้สึกแบบเดียวกันนะครับ เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ครับ คือเรื่องราวของคำพูดที่ว่าฮอกวอตส์คือบ้านของฉัน ผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ช่วยย้อนกลับไปดูครับว่าตัวละครไหนบ้าง ที่รู้สึกเหมือนกับว่าฮอกวอตส์เนี่ยคือบ้านของพวกเขาจริงๆ พวกคุณจะเจอกันเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเรามาแชร์กันครับ ส่วนตัวของผมนั้นผมก็เตรียมมาเหมือนกันครับ งั้นเอาอย่างนี้ผมขอพูดถึงตัวละครของผมก่อนละกัน ทอม ริดเดิ้ลครับ ทอม ริดเดิ้ลเนี่ยคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ว่าฮอกวอตส์เนี่ยคือบ้านของเขาจริงๆ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับ ทอม ริดเดิ้ลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นจอมมารที่น่ากลัว เป็นคนที่น่าหวาดหวั่นมากแค่ไหน แต่ยอมรับเถอะครับว่าเขาเนี่ยมีชีวิตที่ไม่เคยดีเลย เขาเติบโตขึ้นมาในบ้านสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาไม่เคยเจอหน้าพ่อและแม่ของเขาเลยด้วยซ้ำ ในวัยเด็กของเขาครับ ต้องมีชีวิตที่อย่างยากลำบาก ไม่มีครอบครัว ไม่มีคนเข้าใจ ครั้งแรกครับ ที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์นั้นได้เสนอบ้านหลังนี้ให้กับทอม ริดเดิ้ล เชื่อไหมครับว่าตัวของเขาเองนั้นก็มีความรู้สึกเล็กๆครับ ที่เขานั้นจะมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง และใช่ครับ หลังจากที่เขาก้าวเข้าสู่ฮอกวอตส์นั้นทำให้ริดเดิ้ลได้สัมผัสถึงความเป็นตัวเองอย่างแท้จริงครับ เขากลายเป็นคนที่มีเพื่อนขึ้นมา มีผู้ติดตามเข้ามาหลังจากนั้น หลังจากที่เขานั้นได้ก้าวเข้าสู่รั้วประตูของฮอกวอตส์ ถึงแม้นะครับว่าตัวของเขาเองนั้นอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าเขาได้เพื่อนเลย เพราะว่าเขานั้นมองคนเหล่านี้ว่าเบี้ยใช้งานเอาไว้ใช้ประโยชน์เท่านั้น แต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือความรู้สึกของเขาครับที่มีต่อฮอกวอตส์ เขารู้สึกว่ายังไงแล้วก็ตามนะครับฮอกวอตส์ก็คือบ้านของเขาอย่างแท้จริงครับ ไม่มีบ้านหลังไหนที่เหมือนกับฮอกวอตส์ครับ คิดเล่นๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักฮอกวอตส์ขนาดนั้น ทำไมเขาถึงอยากจะกลับไปฮอกวอตส์มากนักหนาล่ะครับ เปิดสงครามเพื่อยึดครองฮอกวอตส์ พยายามกลับไปสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ ถึงแม้นะครับว่าเราจะรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำไปเนี่ย เพื่อเป็นการสนองอำนาจเขาให้เขานั้นยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก แต่อย่างที่ผมบอกไปครับ ทำไมต้องเป็นฮอกวอตส์ และเชื่อเถอะครับ ต่อให้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วสิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่ได้ไม่อยู่ที่ฮอกวอตส์เลยก็ตาม แต่เขาเองก็ยอมรู้สึกเสมอครับว่าฮอกวอตส์เนี่ยคือบ้านของเขาอย่างแท้จริง มาถึงคนที่2ของเราครับเซเวรัส สเนปครับสำหรับริดเดิ้ลเนี่ยอาจจะรู้ทันทีนะครับว่า ฮอกวอตส์นี่คือบ้านของเขาแต่สเนปเนี่ยยังไม่ใช่นะครับในช่วงแรกของเขาที่มาอยู่ที่ฮอกวอตส์นั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แย่เหมือนกันนะฮะเพราะเขาต้องจมอยู่กับพวกพอตเตอร์พวกเจมมาลาวเดอร์ทั้งหลายเลยฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยทำให้สเนปเนี่ยมีชีวิตที่ยากลำบากมากๆเลยครับแต่ถึงแม้ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับเขาเนี่ยก็ถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านสลิธีรินซึ่งบ้านสลิธีรินนะครับดีกับเขามากๆเลยครับโดยเฉพาะลูเซียสมัลฟอยลูเซียสมัลฟอยนะครับเป็น prefect ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับสเนปนอกจากนั้นเลยนะครับสเนปยังมีเพื่อนอย่างเอเวอรี่และเมอร์ซิเบอร์ซึ่งในภายหลังนะครับพวกเขาจะเป็นผู้เสพความตายเหมือนกันทุกคนเลยครับพวกเขาให้ความสนใจกับศาสตร์มืดครับแล้วก็ได้มีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเวลาเดียวกันครับฮอกวอตส์ก็เปรียบเสมือนกับช่วงเวลาที่เริ่มต้นใหม่ของสเนปอีกเหมือนกันครับทั้งเรื่องช่วงเวลาที่แสงสว่างและช่วงเวลาที่มืดมนถึงแม้ว่าช่วงเวลาทั้งหมดทั้งมวลของเขานั้นทุ่มเทให้กับลิลลี่พอตเตอร์ก็ตามอ๋อไม่ใช่สิตอนนั้นเราต้องเรียกว่าลิลลี่เอสเวนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในฮอกวอตส์เนี่ยคือสถานที่ที่ทำให้เขานะครับได้เจอกับสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มใหม่และก็สิ่งที่ทำให้เขาแย่ในเวลาเดียวกันแต่ ถึงแม้ว่าสเนปนั้นจะกลายเป็นผู้เสพความตายเขาได้สูญเสียลิลลี่พอตเตอร์ไปสิ่งเดียวที่ทำให้รู้สึกว่าฮอกวอตส์คือบ้านของเขาอย่างแท้จริงนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าหลังจากนั้นครับหลังจากที่เขานั้นได้สูญเสียคนรักของเขาไปเขาไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ ใช่เขาก็กลับมาที่ฮอกวอตส์นั่นแหละครับกลับมายังสถานที่ที่เขาปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะไปให้ได้เป็นที่เดียวครับที่เขารู้สึกเหมือนกับว่าอยู่บ้านอีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นเขาก็จะอยู่กับที่นั่นตลอดไป แฮร์รี่พอตเตอร์ทอม ริดเดิ้ลกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันมากๆครับแฮร์รี่พอตเตอร์มีชีวิตที่ยากลำบากเหมือนกับทอมต่างกันตรงที่ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นมาอยู่ที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับแต่เขาเนี่ยถูกส่งมาอยู่ที่บ้านญาติของเขาแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีช่วงเวลาและไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นพ่อมดเขาไม่เคยรู้สึกถึงมันมาก่อนเลยจนกระทั่งวันหนึ่งครับเขาได้ก้าวออกสู่โลกของเวทมนต์เขาได้พบกับเวทมนต์ที่อยู่บนโลกของเราโลกคู่ขนานที่อยู่ทับซ้อนกัน เมื่อประตูสู่ฮอกวอตส์นั้นได้เปิดต้อนรับเขาเข้ามาครับสิ่งที่เขารู้สึกมันก็คือตัวของเขาเองครับเขารู้ได้ทันทีเลยครับว่าฮอกวอตส์คือบ้านของเขา แฮร์รี่ที่อยู่ในฮอกวอตส์นั้นนะครับเขาไม่เคยสักครั้งเดียวเลยครับที่จะหาผู้ติดตามหรือหลอกใช้งานให้ตนเองเป็นใหญ่สิ่งที่แฮร์รี่ทำนั้นก็คือปาร์ตี้ในห้องนั่งเล่นสนุกไปกับการเพลิดเพลินอาหารในห้องโถงใหญ่เกมการแข่งขันควิดดิชและมีความสุขในโลกของเวทมนต์เอาง่ายๆนะครับถ้าโวลเดอมอร์ไม่โผล่เข้ามาแฮร์รี่จะมีความสุขกับชีวิตของเขามากแค่ไหนพวกคุณก็ลองคิดดูนะครับในขณะที่โวลเดอมอร์นั้น สร้างสถานที่ที่เป็นของเขา แต่แฮร์รี่นั้นอยู่ในสถานที่ที่เขาควรจะอยู่ ทั้งสองคนก็เลยตรงกันข้ามกันครับ แต่เราไม่ได้พูดถึงความแตกต่างฮะวันนี้ เรามาพูดถึงตัวละครที่อยู่แล้วรู้สึกเหมือนกับเป็นบ้าน ซึ่งตัวละครของแฮร์รี่นั้นปฏิเสธไม่ได้อย่างมากๆเลยครับ ว่าฮอกวอตส์นั้นคือบ้านของเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะครับ หรือเขาจะทำอะไรในช่วงวันหยุดฤดูร้อน ทุกแห่งทุกหนครับ เขารู้สึกถึงฮอกวอตส์คิดถึงฮอกวอตส์อยู่ตลอดเวลา เอาง่ายๆครับ ตอนที่เขากลับไปบ้านที่เดอร์สลีย์เขาเฝ้ารอวันที่เขานั้นจะกลับมาที่ฮอกวอตส์อย่างใจจดใจจ่อครับ เพราะฮอกวอตส์นั้นคือที่เดียวครับ ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า นั่นคือสถานที่ที่เป็นของเขาจริงๆ เนวิลล์ ลองบัตท่อม อีกคนหนึ่งครับที่ฮอกวอตส์เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นบ้านของเขา เอาง่ายๆเลยครับทำไมผมถึงพูดว่าเป็นอย่างนั้น เนวิลอาจจะเป็นตัวละครที่แสดงไม่ค่อยชัดเจนมากสักเท่าไหร่เลยนะครับ กับเรื่องนี้ แต่ว่าทุกๆอย่างครับ ที่เนวิลเติบโตมาได้มากถึงขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าฮอกวอตส์นั่นแหละครับ จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่เคยกล้าอะไรเลย เด็กน้อยขี้กลัวขี้กังวลไม่มั่นใจอะไรเลยในตัวเอง แต่หลังจากที่เขามาอยู่ที่ฮอกวอตส์ครับ เขาได้ก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เข้าใจถึงพรสวรรค์ของตัวเองที่มี และรู้จักกับตัวเองมากยิ่งขึ้น จากคนที่ขี้กลัวไปซะทุกอย่าง กลายเป็นคนที่กล้าหาญอย่างไม่มีอะไรเทียบเคียง เขากลายเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมมากที่สุด และที่ไหนล่ะครับ เป็นที่ที่ทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ ใช่ครับฮอกวอตส์นี่แหละครับ และสุดท้ายแล้วชีวิตของเขาก็กลายเป็นอาจารย์สอนสมุนไพรศาสตร์ที่ฮอกวอตส์นี่แหละครับ คนต่อมาเลยนะครับก็คือแฮกริดครับ โอ้โห คนนี้ชัดเจนเลยครับว่าฮอกวอตส์นี่คือบ้านของเขาจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ากระท่อมของเขาอยู่ที่ฮอกวอตส์นั่นแหละครับ เขาใช้ชีวิตหลังจากที่เขาถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์เพราะว่าเขาถูกใส่ร้ายนะครับว่าเป็นผู้เปิดห้องแห่งความลับ หลังจากที่เขาถูกจับกุมอย่างไม่ยุติธรรมมาหลายปีนะครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับที่ฮอกวอตส์แห่งนี้ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากอัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับ ให้เขานั้นได้มีบ้านอีกครั้งหนึ่ง เขาอยู่ที่นั่นนะครับ จนเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยเชื่อกันว่าแฮกริดเนี่ยคือ signature ของฮอกวอตส์ก็เป็นได้นะครับ ดังคำพูดของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยที่ว่าไม่มีฮอกวอตส์ถ้าไม่มีคุณ คนต่อมานะครับซีบิล ทรีลอว์นีย์ครับซีบิลเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ชัดมากๆครับ เพราะว่าเธอเองพูดกับโดโลเรส อัมบริดจ์ชัดๆเลยนะครับว่าฮอกวอตส์คือบ้านของฉัน ใช่ครับ มันเป็นบ้านของเธอจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครนะครับเคยฟังเรื่องราวประวัติของเธอจากช่องของผมนะครับ คุณจะรู้ครับว่าเธอเนี่ยได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งจากฮอกวอตส์ครับ โดยอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่แห่งนี้ครับเป็นที่ที่ทำให้เธอนั้นปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งครับ และที่แห่งนี้ก็เปรียบเสมือนกับบ้านของเธอเช่นกันครับ มาถึงคนสุดท้ายกันนะครับ อย่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับ ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าคนที่รักสถานที่มากที่สุดก็คือใคร และเขาคนนั้นก็คืออัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับในช่วงเวลาที่โลกกำลังชุลมุนอัลบัสไม่มีทางทิ้งฮอกวอตส์อย่างแน่นอนครับฮอกวอตส์คือบ้านของเขาอย่างแท้จริงครับและนอกจากนั้นเขายังทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นบ้านของคนอื่นอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหนทางสำหรับใครที่ไม่มีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นเขาเลยฮอกวอตส์ครับจะทำให้คุณนั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งสถานที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์นะครับพยายามสร้างให้กับทุกๆคนแต่ในเวลาเดียวกันครับเป็นสถานที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่หลบภัยของเขาและจะเป็นสถานที่ที่จะคอยต้อนรับเขาอยู่ตลอดเวลาครับและสุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่เรารู้ครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็เสียชีวิตในสถานที่ที่เขารักมากที่สุดครับเรื่องราวของทุกๆคนที่ผมพูดมานี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดออกแล้วว่ามีใครอีกบ้างนะฮะแต่ถ้าที่ผมพูดมาเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับเข้าใจครับว่าฮอกวอตส์เนี่ยมันไม่ใช่แค่โรงเรียนมันไม่ใช่สถานที่ที่คอยศึกษาหาความรู้อย่างเดียวครับมันคือบ้านของใครหลายๆคนบ้านที่ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งบ้านที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวของเขานั้นมีตัวตนจริงๆอยู่บนโลกนี้ฮอกวอตส์เนี่ยอาจจะเป็นสถานที่ของใครหลายๆคนนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะมีสถานที่ที่เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วหากว่าพวกคุณนั้นรู้ว่าสถานที่ของพวกคุณนั้นคืออะไรก็จงเก็บรักษามันเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าถึงเวลาช่วงหนึ่งแล้ว safe zone พวกนั้นจะเป็นเกราะกำบังคุณจากโลกภายนอกได้ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ครับเราคงต้องจากกันแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและแน่นอนครับว่าอย่างที่เราคุยกันไว้ต้นคลิปเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัวละครไหนที่คิดว่าอยู่ฮอกวอตส์เหมือนอยู่บ้านเลยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าที่ที่ไหนคือ safe zone คือสถานที่ของพวกคุณสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับหวังว่าพวกคุณจะชอบกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ